ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับผมก็จะมาสอนทุกท่านเนี่ยจัดทีม PVP ครับอ่านยังไงให้โหดให้โปรเทพยิ่งกว่าโปรเติมเกมอะไรแบบนี้นะครับผม เออ ก็ เข้ามาดูที่ทีม PVP ของผมกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็ทีม PVP เนี่ยแบบที่ดีๆเลยนะครับผมควรเนี่ย มันมีสิบตัวใช่ไหมที่จะจัดได้นะทีม A ทีม B ทีมละห้าตัวสองทีมสิบตัวนะ ก็อย่างน้อยเนี่ยเราเนี่ยต้องมีตัวชนเนี่ยทั้งหมดสองตัวนะครับผมซึ่งตัวชนของผมก็คือโคนี่นักเรียนนั่นเองนะครับผม แล้วตัว ตัวชน อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เป็นมูลวงดุริยางค์นะครับผม อย่างต่อไปนะครับผมที่เราต้องมีเลยนะครับก็คือตัว buff อมตะครับต้องมีอย่างน้อยสองตัวครับทำไมถึงต้องมีอย่างน้อยสองตัวเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยความสามารถแบบ ขัดขวางอะไรของเอลิสของรูเดียสเนี่ยขัดขวางสิบวิอะไรอะไรเนี่ย มันเนี่ยติดบ่อยนะถ้าเราไม่มีถ้าตัวอมตะเราหายไปคือจบเฮเลยนะต้องมีอย่างน้อยสองตัวนะ ซึ่งใครที่เป็นตัวชนแล้วเป็นตัวอมตะเป็นตัวชนแล้วมีอมตะด้วยอ่ะก็ตัดตรงนี้ไปได้เลยแล้วใส่เป็นตัวบินหรือตัวเสริมทีมหรือว่าตัวป่วนอะไรเข้าไปก็ได้นะ ตัวเหลี่ยมจัดอ่ะกูจะกูจะชอบใช้คำเนี้ยตัวป่วนแม่งก็คือตัวเหลี่ยมจัดเว้ย อ่าต่อไปนะครับผมก็คือ ต้องเนี่ยมีตัวทำ damage ทะลุ ตัวทำความเสียหายเนี่ยทะลุอมตะหรือว่าไม่ทะลุก็ได้นะแต่ว่าถ้ามีทะลุอมตะให้ใช้ทะลุอมตะต้องมีอย่างน้อยสามตัวนะครับผม จะใช้เป็น เออแนะนำนะให้ให้สามตัวนั้นเป็นธาตุที่แตกต่างกันนะก็คือแบบว่าอาจจะเป็น ไม้น้ำไฟ อ่าแล้วก็อาจจะเป็น ตัว damage เป็นแสงมืด ไม้อะไรแบบนี้ก็ได้นะ อ่าของผมก็ damage ไม้น้ำไฟนะ ก็ต่อไปนะครับผมก็คือตัวเหลี่ยมจัดนะครับว่าหรือว่าตัวที่ พี่ทีเคเรนเจอร์เขาชอบพูดว่าเป็นตัวป่วนนะครับผมก็ ก็คือบอส ซี อี โอ ของผมนั่นเองนะมันเป็นตัวป่วนนะตัวป่วนนี่คือแบบตัว stun ก็ได้นะ stun ทะลุอมตะอะไรแบบนี้นักบวชอะไรอะ stun ทะลุอมตะไอโคนี่ตู้อัญเชิญสล็อตอะไรอัญเชิญออกมาก็ป่วนดาวินชีก็ตัวป่วนเหมือนกันนะ ต่อมาครับผมก็ต้องมีติดทีมกันทุกคนเลยนะครับผมตัวกันบินนั่นเองนะครับผมแนะนำให้เป็นตัวที่โหดๆนิดนึงนะ ผมก็จะให้ดูเกียร์ตัวกันบินของผมนะว่าผมใส่ประมาณนี้นะ เนี่ยผมก็จะใส่ประมาณนี้ ใส่ออก skill ไปนิดนึงก็ได้นะ เพราะว่าเนี่ย skill สำหรับตัวกันบินเนี่ยมันเรียกได้ว่าเออมันสำคัญอยู่พอสมควรนะครับผมเพราะว่ามันตีแรงอยู่พอสมควรนะเออก็เซรีตุ๊กตาหิมะอันนี้ผม สอยเออ สอยไอไอไอโบไอไอเอ็ดเวิร์ดมิน่ะ ไอ ยิงทีเดียวแตกนะครับผมก็ชิวๆนะเอาอยู่นะครับผม ก็ ครบทั้งหมดสิบตัวแล้วนะครับผมอ่าครบสิบตัวแล้วนะแต่ว่า เออเห็นสองอันที่ผมว่างไหมเพราะว่า ผมเนี่ย ผมเนี่ยบางตัวเนี่ยมันเป็นตัวชนบวกอมตะแล้วไงผมก็เลยแบบมีที่ว่างอะไรอะไรแบบนี้นะผมก็จะใส่เป็นตัว buff ไปนะครับผมตัว buff ทีมเลยนะครับเช่นมูลหมอดูแบบนี้นะครับผม แล้วผมก็อาจจะเพิ่มตัวเหลี่ยมจัดไปตัวหนึ่งนะครับผมหรือว่าจะใส่ตัวบินแบบนี้ไปก็ได้นะเนี่ยตัวบินกูมีเยอะชิบหายเลยนะ อ่าจะใส่ตัวตัวเหลี่ยมจัดไปก็ได้นะเนี่ยตัวเหลี่ยมจัดพวกเนี้ย แล้วแต่ว่าผมเนี่ยอาจจะใส่เป็นตัวบินไปนะครับผมตัวบิน เมอรี่อยู่ไหนวะลูก นี่อาจจะใส่เป็นเมอรี่ไปนะครับผมอ่า ก็ตอนนี้กูกูเห่อตัวนี้นะเพิ่งปั้นมานิดแป๊บหนึ่งแต่ไม่น่าจะทำ max นะครับผมเพราะว่ามันก็แบบ มันไม่แม่นอะไรมันไม่แม่นอะไรแล้วอะนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้อะนะ ก็ผมก็จะพามาดูกบกบเออว่าจะพอปั้นสำหรับ collabo ในเดือนหน้าเปล่านะครับผมอ่ะ กบอันต้าชนิดพิเศษนะครับผมก็ เลือกทั้งหมดก่อน มีอยู่ห้าตัวในห้องทดลองผมมีอีกตัวหนึ่งแล้วก็ในอันนี้เอ่อแพ็กลีโอนาร์ดมีอีกตัวหนึ่งห้าหกเจ็ดแล้วก็ตาราง comeback แปด แล้วก็เออตาราง login เก้า แล้วผมก็ได้สุ่มการ์ดตั๋วไออันนี้แน่นอนนะน่าจะ max นะน่าจะ max ได้อีกตัวหนึ่งนะครับผมเพราะว่า ไม่รู้ดิ ก็ไอตั๋ว เจ็ดจุดห้า ปีเนี่ยโอ้โหผมก็ชอบมากเลยนะไอตู้ เจ็ดจุดห้า ปีเนี่ยผมชอบมากเลยอะนะ แม่งแบบได้ตัวดีเยอะมากเลยนะครับผมบางคนเนี่ยเขาก็ได้ คูไอ้ทุยไอ้เซลลี่ปืน shotgun นะครับผมโอ้ยแบบเป็นร่าง ultra เลยทีเดียวนะครับผมอ่ะ แต่ว่าผมก็ได้ตัวดีมาอยู่พอสมควรนะครับผมก็คือแซลลี่เห็ดนะครับผมมีเอ็ดเวิร์ดบินเป็นร่าง ultra มาด้วยนะครับผม ซึ่งตัวบินทีมผมเนี่ยเรียกได้ว่าแม่ง full ชิบหายเลยนะครับผมดูดิ ตัวบินแม่งมีอยู่สี่ตัวนะทุกคนมีให้ทุกคนเลือกสรรเต็มไปหมดเลยอะนะ คือตัวเนี้ยกูไม่ใช้แน่ๆเลยแม่งโคตรกระจอกเลย เนี่ยโคตรกระจอกเลยนะ ถ้าผมแบบวอนตัวบินจริงๆนะผมอาจจะปั้นเมอร์รี่แสงมืดแม็กนะเพราะว่าแม่งตีแรงชิบหายเลยนะทุกคน มันมันเป็นสายพลังแล้วตีแรงด้วยกูชอบดีนะครับผมอ่า ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูวิธีการใส่เกียร์กันด้วยนะครับผมเพื่อทุกคนเนี่ยจะได้แบบว่า มี แบบมีเกียร์โหดแต่ใส่ไม่เป็นก็แบบขยะไปเลยนะครับ ไอดีของท่านก็จะขยะไปเลยนะครับผม เช่นสายอมตะนะครับผมก็ถ้าเป็นเกียร์ฟรีนะครับแนะนำให้เป็นค้อนรองเท้ากระเป๋าตาม step นะครับหรือจะเป็น ไม้กวาดรองเท้ากระเป๋า หรือว่า จะเป็น ช่องกลางเนี่ยอาจจะสามารถเปลี่ยนเป็นโล่แห่งการปกป้องได้นะครับผมแต่ว่าช่องสุดท้ายเนี่ยต้องกระเป๋าอยู่แล้วนะครับผมมา แล้วก็ สำหรับเอ่อตัว damage นะครับผมก็ ให้ถ้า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 ตุ ถ้าแบบ ออกออก skill อ่ะมันสักมีสักห้าสิบเปอร์ก็ไม่ต้องใส่กระเป๋านะแต่ว่าถ้ามันน้อยเนี่ยให้ใส่กระเป๋าไปด้วยนะครับผม ก็ถ้าเป็นเกียร์ฟรีนะก็แนะนำให้เป็นเออ เอออะไรดี เป็นธนู ธนู เออ ธนูโล่ แล้วก็กระเป๋า หรือว่าจะเป็น ธนู โล่แล้วก็แหวนปีกนางฟ้าก็ได้ แล้วมันมีอะไรนอกจากธนูอีกวะ ลืม หรือว่าจะเป็น Planet Sniper เป็นช่องแรกก็ได้นะทุกคน ได้หมดถ้าสดชื่นนะ ก็ตอนนี้ผมวอนคือกูวอนเกียร์คริสต์มาสนะทุกคนเนี่ยไอกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วก็ไอเสื้อซานตาคลอสเนี่ยกูอยากได้มากนะคริสต์มาสเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์จัดสักสองสามพัน ruby แน่ๆนะ แล้วก็ใส่ใส่โจมตีเนี่ย ก็ก็บอกไปแล้วนี่หว่า ก็ถ้าใครมีเกียร์เจ็ดดาวนะ สายโจมตีอ่ะ ให้เอาเป็นแม่นยำทักษะเนี่ยจะดีที่สุดนะครับผม เพราะว่า ไม่ไม่ stun อะไรดีเลยแหละ เอลิสผมเนี่ยมันคือมันเป็นตัวป่วนบวก เสียหายทะลุอมตะด้วยนะครับผม ซึ่งแม่งโหดมาก แล้วความสามารถ hyper คือแม่งโหดนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะ ใครมีถุงมือแซลลี่ช่องกลางก็ใส่ไปนะครับผม เพราะว่าแม่งโหดนั่นเอง หรือว่าใครไม่มีถุงมือแซลลี่เนี่ย แต่มีกำไลเทพีโคนี่นะ ก็สามารถใส่ได้ ผมบอกเลยนะว่ากำไลเทพีโคนี่เนี่ยน่าจะเป็น เอ่อ อุปกรณ์ป้องกันอะที่โหดอันดับ top top ของเกมเลยนะ เออ อุปกรณ์ป้องกันหกดาวที่เป็นแบบไม่ใช่ collabo อะโหด top top ของตัวเกมเลยนะ เพราะว่าต้าน skill หลบ skill เนี่ยเปอร์มันสูงมาก แต่ว่าอยากให้พลังชีวิตเนี่ยสักสามร้อยเปอร์นะ เพราะว่าของผมเนี่ยมันแบบค่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลย สองร้อยเปอร์เองโคตรกากเลยทุกคน แล้วต่อไปนะครับผมก็เป็นตัวป่วนนั่นเองนะ ตัวป่วน ตัวป่วนนะครับ ก็ให้มันออก skill บ่อยๆ แล้วก็ยืนนานๆ ปล่อยตัวออกมาเยอะๆ ใช้แร่น้อยๆ ก็ให้ใส่เป็นลดแร่ แล้วก็ต้าน skill พลังชีวิตอะไรแบบนี้ นะครับผม เนี่ยปล่อยตัวเยอะ ลดแร่ แล้วก็พลังชีวิตให้มันยืน ทำยังไงก็ได้อะให้มันปล่อยตัวออกมาเยอะๆ แล้วยืนนานๆด้วย มัน มันจะแบบ มันจะแบบ ถ้าสมมุติ stun มันก็จะแบบ ไอ้เหี้ยแม่ง stun โหดเกินแหละทุกคน ส่วนตัวกันบินนะครับผม ตัวกันบินเนี่ย ถ้า ถ้าใครมีอ่า ตัวกันบินเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ ตัวกันบิน อ่า ตัวกันบินผมก็มีประมาณนี้นะ ถ้าใครมีเออมูลผีจีนกับอ่าไอ้มูลนักปล้นนะ ผมแนะนำให้เอามูลผีจีนยัดนะ เพราะว่าไอ้มูลนักปล้นเนี่ยแม่งกระจอกชิบหายเลยอย่าไปใช้นะครับผมย่อยทิ้งไปเลยก็ได้นะครับผม เป็นโคตรกากเลยนะทุกคน เป็นจริง skill แบบกากชิบหายเลยมือรี่กูยังไม่ตกเลยสัตว์เอ้ย กากมากนะ เออ ส่วนตัว buff ก็เหมือนกันนะครับผมให้มันออก skill เยอะๆ ปล่อยตัวออกมาเยอะๆ ใช้แร่น้อยๆนะ อ่า ก็เป็นแบบประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวบินนะครับผม ตัวบิน ตัวบินนะครับผมก็ให้มันเคลื่อนที่เร็ว แล้วก็ตีแรงไปเลย ให้ให้เคลื่อนที่เร็วแล้วตีแรงอ่าเป็นหนึ่งทางเลือกนะ แล้วทางเลือกที่สองที่ผมจะเสนอเนี่ยก็คือปล่อยตัวเยอะแล้วเคลื่อนที่เร็วแต่ตีไม่ค่อยแรง อันนี้ก็ได้ อ่า ก็จะ มันก็จะป่วนใช้ได้นะ อ่า เกียร์ที่ผมแนะนำสำหรับตัวบินเลยนะ คือต้องมีนะครับผมก็คือ นาฬิกาแห่งโชคชะตาครับ เพราะว่ามันมีค่าหลบหลีกด้วยนะครับผมอ่าเราจะไม่ค่อยเอาต้าน skill หลบ skill อะไรสักเท่าไหร่เลยครับผม ใครมีเกียร์เจ็ดดาวก็ใส่ไปครับผม ปัจจุบันเนี่ยผมมีเกียร์เจ็ดดาวสิบเจ็ดสิบแปดชิ้นนะครับผม มีกี่ชิ้นวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอ่ะมีสิบเจ็ดชิ้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปลอง PVP ให้ทุกคนดูนะครับผม มาทีมแรกครับก็เจอกับชินจังกับไอ้ดัตนะครับผม ผมไม่ชอบหน้าขี้หน้าไอ้ดัตเท่าไหร่นะ ไม่ชอบขี้หน้าไอ้ดัตเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมก็ดูเรื่องไอ้ไอ้อะไรนะเจ็ดบาปอยู่เหมือนกันนะ เจ็ดบาปเนี่ยมันมีภาคต่อแล้วนะครับผมชื่อว่าอะไรนะสี่อัครเทวทูตอะไรสักอย่างนี่แหละ เออมันเป็นภาคต่อนะ มันเป็นลูกของไอ้ดัตนะ ลูกของไอ้ดัตเหรอวะ ใช่เหรอ เฮ้ยทำไมเป็นทีมบีอะเพื่อน จัดผิดทีมเป็นเหตุสังเกตได้นะจ๊ะ กูจะไหวไหมเนี่ย มึงจะไหวบอ ไหวไหมเราอะ ตันไปหน่อยลูก เออ เปลี่ยนร่างเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเปลี่ยนร่าง นี่เน่ นี่เน่อย่ามาซ่ากับกูไอ้สัตว์อย่ามาซ่ากับกูบอกเลย นี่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 มึงโดนมึงโดน นี่ มึงรู้ นี่คิดว่ากู อืม นี่นี่นี่แตก โหแต่น่าเสียดายนะ ไอ้เจ็ดบาปอะมีเออโคลาโบของเมลิโอดัสอะโคลาโบเจ็ดบาปอะเสียดายนะ ใครที่ดูอะน่าจะเป็นแฟนคลับของป่าเอสคานอนะครับผมเออบาปเป็นความจริงยโสนะครับผมอ่า ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม